อ่านบทไปนะ
โอ้ยพี่ เบาๆสิครับ นี่ผมเป็นดาราดังนะ พี่หวีผมแรงขนาดนี้ได้ไงเนี่ย พี่ วันหลังอะหัดทำเบาๆหน่อยนะครับเดี๋ยวผมจ้างคนอื่นแม่ง
พี่ขอโทษ เดี๋ยวพี่จะเบามือให้นะ อย่างงอนเลยนะ ตั้งใจอ่านบทไป
โอ้ย ลบเพื่อนเก่าผมสมัยเรียนออกให้หมดเลยนะ ตอนนี้ผมเป็นดาราดังมีชื่อเสียง ผมไม่อยากให้พวกมันมายืมเงินผม ผมลำบากใจ
โอเค อุ๊ย แน็กตึงมงโทรมารับเลยไหม
ตึงมง ตอนที่ยังเรียนอยู่ เขาเคยดูถูกผม เขาว่าผมเป็นลูกเป็ดขี้เหร่ ไม่มีทางเป็นดาราดังได้หรอก เธอคอยดูเหอะ ในอนาคต ฉันจะเป็นดารา และต้องได้รับรางวัลนักแสดงชายยอดเยี่ยมให้ได้
เติ้ล อย่างนายนะเป็นดาราไม่ได้หรอกขี้เหร่ขนาดเนี้ย เฮ้ย เลิกฝันลมๆแรงๆสักที
รับสายเลย ผมจะบอกให้เขารู้ ว่าตอนนี้ผมโด่งดังมีชื่อเสียงขนาดไหน จะโทรมายืมเงินเลยสิ
รับละคุยเองกันแล้วกันตึงมงตึงแมงอะไรเนี่ย
ฮัลโหลแน็ก ข้อความในกลุ่มรุ่นหมายความว่าไงอ่ะ นี่นายไม่ได้กินข้าวหลายอาทิตย์แล้วหรอ
ฉันไม่
ฉันโอนเงินไปให้แล้วนะ กินข้าวกินน้ำด้วย แล้วก็ต้องใช้ให้หมดด้วยนะ อยากกินขนมอะไรก็แล้วแต่เลย แค่นี้แหละ ใช้ไม่หมดโกรธนะ
ขอบคุณนะ
กินไหมมู่ อืมกินไม่ได้จ้ะเฮ้ย
พี่ลบออกทุกคนเลยนะ ยกเว้นตึงมงเมื่อกี้
จ้า
แซ่บมาก หมุนอีกค่ะ เสียว ของฉันค่ะ ของพี่
ของหนู
ของพี่ ของพี่ พี่ได้ของพี่เท่านั้นค่ะ
ใครอ่ะ
พี่ไมค์ไปอยู่ไหนมาแม่ พี่ไมค์ไม่รู้จักพี่แน็กเชอร์คุณหรอคืองี้แม่เขาอะเป็นนักร้องชื่อดัง ลึกปะ
ไม่รู้จัก
แม่ ก็เมื่อก่อนนะเขาก็เป็นแค่ตัวประกอบใช่ไหมแล้วก็เขาก็ค่อยๆดังค่อยดังค่อยดังขึ้นมาจนตอนนี้กลายเป็นดาราชื่อดังชื่อดัง แล้วแบบเรื่องความสามารถเนี่ยไม่ต้องพูดถึง เยอะแยะมากมายก่ายกอง
จริง จริงทำได้ทุกอย่าง
ถ้าตั้งใจทำงานเหมือนดูผู้ชายแบบนี้ก็ดีเนาะ
ไม่น่าจะใช่นะเพราะเราทำงานอยู่
แน็กถึงคิวแล้วลูกเขารออยู่อ่ะ
โอ๊ยแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวคุยโทรศัพท์แป๊บนึง ฮัลโหล
ฮัลโหลแน็ก รู้เปล่าเมื่อเช้าว่าฉันดูอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะใน YouTube อ่ะ เจอคนหน้าเหมือนแกด้วยเว้ย คล้ายมากเลยนะ ถ้าเขาใส่แว่น ฟันหล่อแล้วก็ทำทรงผมบาร์โค้ดอ่ะ คงเหมือนนายแน่ๆเลยอ่ะ
บ้าไม่ใช่หรอก เออแล้วนี่ได้แกะของขวัญดูยังอ่ะ
ทำไมมีแต่ของแบรนด์เนมมาเนี่ย
นะ ไม่ใช่ของแท้หรอกของปลอม ใบละร้อยเก้าเก้าเอง
แล้วจะส่งมาให้ทำไม ถ้านายส่งเป็นข้าวสารอาหารแห้งนะ จะมีประโยชน์กว่านี้อีก แค่นี้นะ
เออ เออแค่นี้แหละ
ชอบใบนี้แฮะ สวยไหมมู่ สวยเปล่า
เร็วสิลูกเขารออยู่เนี่ย
ผู้หญิงอะไร ดูกระเป๋าไม่ออกว่าอันไหนของจริงของปลอม น่ารักชะมัดเลย
ไปะเร็ว
เขินอะไรครับ
เข้าฉากเขารออยู่ เร็วสิ
พี่อะเร็ว
เฮ้ย
เชอแตม ฉันไปแล้วนะ
นี่แกลางานสองวันอะแล้วโดนหักทั้งอาทิตย์เพื่อไปเจอเพื่อนสนิทสมัยเรียนเนี่ยนะ แกจะบ้าหรือเปล่า มันจะคุ้มเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนะฉันกับเขาไม่ได้เจอกันตั้งนานอะ เกือบสิบปีแล้วมั้ง หักเงินเล็กน้อยแค่เนี้ยไม่เป็นไรหรอก อืมถ้าเกิดว่ามีงานด่วนอะ password คอมฉันเป็นวันเกิดฉันนะแกส่งงานให้ฉันเลย โอเคนะ ไป
ได้ งั้นโชคดีนะ
เมย
แน็ก ไม่เจอกันตั้งนาน แล้วทำไมแต่งตัวแบบเนี้ย แล้วทำท่ามีพิรุธอะไรขนาดนั้นน่ะ
เปล่าซะหน่อย นี่แกลืมไปแล้วเหรอ ว่าฉันอัปลักษณ์ขนาดไหนอะ ที่ฉันใส่แว่นใส่แมสมาเนี่ย ก็เพราะว่าฟันฉันหล่อไง เดี๋ยว อายคนอื่นเขา
ไม่ต้องอายหรอกนะ นั่งเลยไหมเดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเอง
เลี้ยงเหรอ
อืม
เอองั้นเธอนั่งรอแป๊บนึงเดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อน ว่าจะไปแปรงฟันซะหน่อยอะ <laughs>
โอเคงั้นฉันสั่งเมนูแล้วนะ
อ่ะ
โอเค ขาวขึ้นปะเนี่ย
น้องครับ เฮ้ย อย่าอย่าเสียงดังนะครับ พอดีว่า ผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาเป็นแฟนพี่ ถ้าเกิดว่าเขาจะมาจ่ายค่าอาหาร ให้น้องบอกเขาไปว่าตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่น ลด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่นะ แล้วน้องมาเก็บเงินที่พี่ ได้ครับ ติดต่อพี่อยู่นะ ขอบคุณครับ
เดี๋ยวนี้เขามีนวัตกรรมทำวีเนียร์แล้วนะ ทำไมไม่ไปทำอ่ะ
แพง
แพงเหรอ
แต่ สวยขึ้นนะเนี่ย
จริงเหรอ
อืม
รู้ ถอดมันออก คิดถึงอยากจะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนอื่นในร้านเห็นนะเขาจะฝันร้าย
เป็นโจรไหมเนี่ย มีพิรุธมากเลยอ่ะ
บ้าเป็นดารา
ฮะ
เฮ้ย
ข้อมูลของบริษัทของเรา รั่วไหลออกไปได้ไง เมย ข้อมูลทั้งหมดมันออกมาจากคอมของเธอ
เป็นไปได้ไงคะคุณเฟิร์ส ฉันไม่อยู่บริษัทสองวันนะคะ ฉันว่าต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆอะ เชอแตม เธอเป็นคนรู้รหัสผ่านของฉันนี่ เธอหรือเปล่าอ่ะ
เมย เธอก็แค่พนักงานธรรมดาเงินเดือนหมื่นต้นๆอ่ะ จะไปมีปัญญาซื้อกระเป๋าใบละหลายแสนได้ยังไง เธอหรือเปล่าที่โกงบริษัทอ่ะ ข้อมูลถึงได้รั่วไหลขนาดเนี้ย
แต่กระเป๋าใบนี้มันเป็นของปลอมนะ เพื่อนฉันซื้อให้
ปลอมตรงไหนฉันตรวจสอบแล้วว่าเป็นของจริงอะ
เมย มีอะไรจะพูดอีกไหม หลักฐานก็มีอยู่แล้ว คุณต้องรับผิดชอบ ถ้าคุณไม่รับผิดชอบผมจะแจ้งความฟ้องร้องคุณ
ใช่ไหมอะ ใช่ไหมพี่เล็กแกว่าใช่ปะใช่แน่ๆต้องแน่ใช่ใช่ใช่ โอ้ตัวจริงหล่อมาก
เหมือนตั้งแต่
เหมือนตั้งแต่หัวจรดเท้า
ถ้าเกิดว่าผมจะผันตัว จากดาราศิลปิน มาเป็นผู้บริหาร ทุกคนจะว่ายังไงครับ คุณเฟิร์ส ตอนนี้ผมได้ซื้อบริษัทของคุณแล้ว และผมก็รู้ทุกอย่างเกี่ยวกับบริษัท และผมก็ยังรู้ว่าใคร ที่เป็นคนโกงบริษัท และผม จะต้องจัดการกับมันยังไง ทุกคนเชิญออกไปก่อนเลยครับ
ออกมาสิ
ยกเว้นเธอ มองอะไรเหรอ
แน็กเหรอ
ทำไมเหรอ เธอนึกไม่ถึงอะดิ ว่าไอ้ดำฟันหล่อคนนั้นอะ จะกลายมาเป็นดาราหนุ่มซุปตา ในวันนี้
โอ้ยล้อเล่น ขี้เหร่แบบไหนฉันก็รักแหละ เราเป็นเพื่อนกันนี่เนาะ ไอ้ฟันหลอ
แต่ฉันไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเธอซะหน่อย วันหนึ่งในอนาคต ถ้าฉันพร้อม ฉันจะขอเธอเป็นแฟนให้ได้
ฉันดีใจด้วยนะ ที่นายทำตามความฝันของตัวเองได้สำเร็จอะ
แล้วเธอรู้ไหม ว่าความฝันสูงสุดในชีวิตของฉันคืออะไรอะ
ก็เป็นดาราไง
เปล่าอะ ความฝันสูงสุดในชีวิตฉัน ตั้งแต่เด็ก ก็คือได้เป็นแฟนกับเธอ เป็นแฟนกันนะ
ได้ยินไหมเหมียว ได้ยินได้ยินฉันมันหายใจไม่ออกฉันอกหัก
Action Project.